สวัสดีครับพี่น้องพบกับเจ้าแก้วสกาวเดือนว้ายว่าตะเกิน
ครับพี่น้องที่พอไม่คลิปหนาครับพี่น้องครับ
<laughs> มึงจะมาจบชิปหยัง เย้ว
ผู้ใดออกไปทางนอกอยู่ตอนอีสั่งอยู่ไส
ฮะ
ตื่นไป
ถ่ายคลิปคือกัน
ตื่นแล้วโอ้มันอยู่ขอนแก่น
สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับช่องนำลำเพลิน Official นะคะพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องตาและคนละเพลินเที่ยว
ตอนนี้ก่อนสิไปเบิ่งอย่างอื่นก็มาเบิ่งแม่ลุงดำก่อนมื้อนี้เพราะว่าไปถ่ายทั้งเวทีบ่ได้พี่น้องเพราะว่าเพิ่นเปิดเพลงลิขสิทธิ์
<laughs> แม่น
เออมันอันเดียวกันเนาะ
ข่อยก็เป็น
เปิดเพลงมาลืมตึมตำอยู่
หนูเป็นช่อง YouTube ประเภทหนึ่งกลัวลิขสิทธิ์มันเนาะ
ของละชาร์จเลย ชาร์จได้ชาร์จได้
หาเงินหลายพุ่นเว้ย
สวัสดีครับ สวัสดี FC ยาม
โอ้
โอ้ย
แทบช็อกครับ
แทบช็อกโอ้
แทบช็อก
แถบช็อกอีหยังนี่ยังไงช็อก
ย
จ้า
ปาดไอ้ขึ้นช่องมากับช่องเลยติ
ว่าถ้าขืนมาแทบช็อกนี่คนเมืองโหลดมันบ่
แมน
โอ
โอ้ผู้ติดตามเพิ่น
ว้ายเนาะ
้
20,000 เลยเด้อย่าว่าดิ
ย
ปาดว่าเปิดช่องมาจะได้แทบช็อกว่าซั่นว่า
เพิ่นเปิดได้เดือนหนึงไปไอ้
จังว่า
ได้เลยข่อยไม่เรื่องแทบช็อกนี่แล้ว
เปิดได้ฮอดเดือนไป ฮะ
เออ
ป้าโต
เดือนก็กว่า
มีแต่เรื่องไอ้ซอบ
เดือนกว่าๆ 20,000มันธรรมดาดิ
นี่จะเลี้ยงให้สอบ
ชอบเขียนน่ะบ่
โอ้ย
ทำการไลฟ์สดนะ
เออ
เออผู้ใดสิว่าวทอมันเนี่ยเดือนละหมื่นคนติดตามพุ่น
ว่า
เออ
เด้อ
แม่นบ่
อืม
นะครับฟังล่ำ
พูดแล้วพูดแล้วพูดแล้ว
เขายิ้มกับฟังล่ำกัน
เอาว่าสัน 300ว่าสันรุ่นว่าสันเนาะ
ใช้เนื้ออยู่ไสบัดนี้เนื้อได้แหละ
นะมึงไปเก้าอี้มานั่งไปลูกไป
นี่แหละอยู่นี่แหละ
เนื้อก่อนอยู่ไสบัดนี้
โอ
โอ้ย้
ย
บ่เมื่อยนำ
ก็จังซั่นล่ะ
เออ
ก็สิบ่ให้ปล่อยได้จังใด
เอ้าผมหัวกันสิปล่อยเลยไหม
เนาะ
ได้เฮ็ด
เออ
หาแนวนั้นแนวนี้บ่ได้ปล่อยว่า
แม่แก้มหัวจะตาเหลือกตาหล่นก็บ่เลย
เอา
มันจะแก้มหัวจะตาโบเนาะ
เหี้ย น่าโคตร
มึงอย่ามาใกล้ๆกูเนี่ย
ว่ามันอยู่กับข้างหัวข้างหัวแน่เถอะ
มื้อนี้เฮาสิมา พี่น้องเฮาสิมาซ้อม นะครับเพลงเมลอน
โอ
โอ
ไม่รอด
้ยเปิดเพลงไม่หล่อน
้ยกระซัง
ฮะ
เพลงไม่หล่อนกันจะสอบใส่แค่ติ
หล่อนใส่หล่อนใส่แค่เนี่ยมวนเด้อ
ฮะ
เอากันนะ
เอากันนะ เอากันนะวันนะ
ถอยดีกัน เพิ่นสิมาซ้อมก่อนล่ำให้แม่ลุงครับ
สิมาล่ำ
เอามึงก็ไปเขาเฟียมน้ำเขา
อาจารย์ตันสิมาซ้อมให้
ไม่
คุณไปตั้งกล้องจอใส่หนาไอ้ตันเลยไป
บ่ได้ซ้อมสิมาเป่าแค้นให้
เออโอ้ย
โอ้ ย
กระเทินให้ก็บ่ต้องอันนี้ดอกพุ่นออกดากก็ได้
ลมมัน ลมมัน ลมมันดันลมมันดัน
สมควรแล้วสิสั่งลา
เออ
สมควรแล้ว
ขึ้นแล้วพี่น้อง
โอ
โอ้้ย
ย แต่สมควรแล้ว สิสั่งลา มันคือว่าสองเที่ยกูคือ
โอ้ยสมควรแล้
ว่าข่อยอยากเสียงบ่โฟกัสไง
ว
นั่นไม่เอาเก้าอี้แดงมานั่งนั่นแม่
หัวเราหน่อยๆนึงกับโฟกัสเสียงดีๆเด้ไอ้คน
สมควรแล้วโอเคครับ
อ๋อ สั่ง
คนก็เลยเบียดด่าแต่ข่อยว่าข่อยเสียงดังซะ
เอาจิ
ข่อยบ่ได้เสียงดังเดี๋ยวมัน
มันดูดเสียง
ดูดเสียงดีค่ะ
เออนั่นล่ะ
พอแต่ไทยกันได้ก็มาบ่ได้ยิน เสียงดังเนาะ
เสียจังไดล่ะวะติ
โอ้ย แต่สมควรแล ว สิสั่ง
สมควรแล้ว
เอา
สิว่าแต่เดียวอ่ะ ยากเนาะ
เทื่อเดียวก็ได้คันแม่สิหลงแต่ว่าคันเว้าสองเทื่อมันก็สิม่วนเด้
เอา ลองเบิ่ง สมควรแล้ว
เออ
โอ้
สิสั่งลา
ย สมควรแล้ว
สมควรแล้วสิสั่งลาแล้วคนเล
แม่น
ย โอ้
ลำคือว่าเถาลำ
ย สมควรแล้วสิสั่งลา สมควรแล้ว
เดี๋ยวเราสั่งประกอบ
สิ
มึงไปอยู่ไกลแล้วเขา
สั่งลา วันนี้มาแฟนโอ้ ย โอ้ยโอ้ยน้อยละนา แล้วเห็นแสงส่องฟ้าเสียงนกไก่ ขันโก สากุณาแนวนกบินฮอนนอวันเจ้า เมาสาวฟังลำฟอนสิเมื่อนอนย้อนลาลอย ฝ่ายผู้ลำกับเมื่อยมอยสมควรแล้วที่สั่งลา เห็นพ่อลุงและแม่ป้ายายาว่ากันยับ ไปนอนหลับปลุกเอิ้นกันว่าหมอลำสิลงงาน พ่อกำนันผู้ใหญ่บ้านกรรมการทุกกำฝ่าย เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยความสงบทุกท่าน ในงานนี้แม่นทุกนาย ขอบพระคุณน้องและอ้ายที่มาร่วมในงาน ชมลูกหลานมาลำตั้งแต่ค่ำนอจนแจ้ง การแสดงในพาดพังท่านผู้ฟังอย่าเปิดนาย สองมือโนบกราบอภัย ถือว่าเป็นลูกเต่าแน่เด้อเจ้าท่านผู้ฟัง เจ้าภาพเจ้าสถาจ้างสิไปนำมาลำใจ อยู่บ่ไกลบ่ไกลมาเยี่ยมยามถามมาไทย เฮายินดีสิรับใส่ ขอฝากไว้อย่าปล่อยปลา สาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อจ้าบุญกำไฟ สารคาม น้ำอำเภอโกสุม เมืองโกสัมพีเจ้า ตำบลเพียงเป็นเงา ที่เดิมเดิมมองอยู่ ฝากแฟนๆให้ซอยอยู่สู้คำดอกลำแยง การแสดงฟ้อนจบสิ้นศิลปินสิเอิ้นสั่ง ขออวยใจให้แฟนฟัง ขออวยพรให้แฟนฟัง ผู้เพนนังท่าเตย ให้เห็นไว้สากลเด้อ ให้พบเจอแต่สิ่งดี จงมีสุข ให้ความทุกข์และโรคภัยจงไกลหนี้ ให้ร่ำรวยเงินทองทรัพย์มากมี ให้สุขีสุขขังทุกท่านเถิน นับเวลาต่อจากนี้พาพี่น้องป่อนอ่อนๆเตยสั่งลาลุกขึ้นย้อนก่อนหมอลำสิลงงาน ไปงานนา ลาลาเด้อเด้อแฟนเด้อ โอ้ย โอ้ยนอ โอ้ยนอ โอ้ยลานา เอาสมองเนาะ ตัวทำให้ล่ำ
เอา
มันบ่ทันแหน่มันบ่ได้บ่คล่องปากคันมันคล่องปาก
ก็แล้วก็ของ ลุง ของลุง นับเฮ้ย
โอ๊ย
ที่ไหนวะ
เอา <laughs>
นับนับนับ
โอ้ย
นับเวลาโอ้ยเสียงต่ำนับเวลาต่อจากนี้ <laughs> นับเวลาต่อจากนี้พ่อน้องพี่ป้อนอ่อนๆป้อนอ่อนๆ
น้องพี่
เตยสังลาลุกขึ้นย้อนก่อนหมอลำเอาไหมเอาไหม ก่อนสีโล่งหน่อยไหมหลังจากก่อนนี้
นับเวลาต่อจากนี้พาน้องพี่
นับเวลาต่อจากนี้พ่อน้องพี่ป้อนอ่อนๆป้อนอ่อน
นับเวลาต่อจากนี้พาน้องพี่ป้อนโอ้ย
ๆ พ่อน้องพี่ป้อนอ่อนๆป้อนอ่อน
พาน้องพี่ป้อนอ่อนๆป้อนอ่อนๆ
ๆบอโอ้ยคือมันเราใจเข้าดิแม่
พี่แม่ก็ได้เหรอ
<laughs> เจ้าก็เป็นบาทไปนำมันเนาะ
นับเวลาต่อจากนี้พาน้องพี่ป้อนพาน้องพี
พระน้อ่งขังเลยน้องพี่ป้อนอ่อนๆแมนพ่อน้องพี่ป้อนอ่อนๆ
น้องพี่ น้องพี่
เป็นคาราบาวได้
นับเวลาต่อจากนี้พาน้องพี่ป้อน
แม่ แมนแมนโอ้ยนี่แหละถึง
อ่อนๆป้อนอ่อน
ที่ผมอยากได้
เออ
เอ้ยสัง
<laughs>
ๆเตยสังลาลุกขึ้นย้อนก่อนหมอลำสิลงหานไปงานมา
ลา แมนครับ
ลาลาเด้อแฟนฟัง โอ้ย โอ้ ยนอ โอ้ยนอ ยละนะ
โอเคครับพี่น้องสวัสดีครับ
เอา
เอา
โอ้ย
มาสั่งวะ
มาแต่สิว่าจังได
เอามาพาไง
เออมันคือหากินง่ายแท้
นับเวลาต่อจากนี้ป้าน้องพี่
น้องพี่มันสูงกว่านั้นแม่ก็คือสูงแค่
<laughs>
มาน้องพี่ป้อนอ่อน
ป้าน้องพี่ป้อนอ่อนอ่อนป้อน
แม่นครับ
อ่อนอ่อนโอ้ยแดดลิด
ดันเลียน
<laughs>
ดันเลียน ทันไหมค่ะ
เตยสังลาลงขึ้นย้อนกลอนหมอลำสิลงผ่าน
เออท่านใหม่นี่
ไปงานมา
แล้วก็มองที่แม่สับสนเลยเอามาก่อนมา
เออเอาเนี่ยเขียนมาไหม
บ่ได้เขียนไม่ใช่
ลาละเด้
ผู้ใดนี่
อโอ้ย นี่ อันนี้
มองเจ้าภาพเจ้าสถาจ้างสิมาโอ้ย
เออ เอาพี่ แกงไม่เล่น
ไปไปมาๆกับเจ้าว่าสิได้ขี้ใดดอก
บ่มันได้อยู่แม่ต้องแบ่งวรรคให้ถือแค่ว่ามันยังบ่เข้าปากนี่เจ้าภาพเจ้าเอาบอกผมจำได้อยู่
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
เจ้าภาพเจ้าศรัทธาจ้างสิมาลำใส่
เออ